ยุโรปหาทางอยากได้จีนกลับมาเที่ยว ส่วนไทยเอาตัวรอดกัก 14 วันเท่าเทียมทุกคนแม้แต่ลูกค้ารายใหญ่อย่างจีน คือตรงนี้ไม่ได้จะเข้าข้างจีนแต่อย่างใด แต่ว่ามันถ้าดูกันตามเนื้อผ้าตามเหตุผลแล้วเนี่ยมันก็จริงอะ ใช่ไหมสถิติโควิดของจีนเนี่ยของพี่ใหญ่เนี่ยพี่ใหญ่แถบเนี้ยนะเขาดีกว่าของเราตั้งเยอะมาก แล้วเขาก็ฉีดวัคซีนกันไปก็เยอะแล้ว เขาก็เป็นลูกค้าถึงประมาณ1ใน4ของนักท่องเที่ยวทั้งหมดที่มาเที่ยวไทยในปี 2019 ด้วย แต่ว่าเราณเวลานี้ก็กักเขาเท่าเทียมกันกับประเทศอื่น ซึ่งไม่ควรเลย เราเพิ่งจะให้โปรโมชั่นลดวันกักตัวไปเดือนเมษาแต่ก็กลายเป็นว่าเอาตัวรอดซะก่อนจากการที่มีโควิดและลอก3ระบาดคือกระทืบตัวเองซ้ำแล้วซ้ำอีกอยู่นั่นแหละ ส่วนทางยุโรปเนี่ยเหมือนกับว่าเขาน่าจะไม่ค่อยอะไรกับจีนใช่ไหมเพราะว่าก็มีปัญหากันตั้งแต่โควิดเพิ่งระบาดใหม่ๆแล้วว่าจีนเป็นคนที่อาจจะเป็นคนที่แพร่เชื้อมาให้เขาใช่ไหมแต่ตอนนี้เขาก็พยายามมองหาทางให้นักท่องเที่ยวจีนกลับมาเที่ยวทวีปของเขาแล้วเพราะว่าคนจีนเนี่ยช่วงก่อนโควิดก็ไปเที่ยวไปทั่วแม้กระทั่งในยุโรปก็มีคนจีนไปเที่ยวเยอะฉะนั้นการได้คนจีนกลับมาเที่ยวเนี่ยแม้แต่ยุโรปก็อยากจะได้จีนกลับมาเที่ยวฉะนั้นก็คือการฟื้นฟูรายได้อีกอย่างหนึ่งแล้วเหมือนกันแล้วออฟก็สังเกตว่าในรายชื่อประเทศที่ได้รับการยกเว้นให้เข้า EU ได้เนี่ยซึ่งตอนนี้เหลือแค่7ประเทศเนี่ย ซึ่งไทยยังโชคดีอยู่นะแต่ไม่รู้ว่าเขาจะเอาเราออกเมื่อไหร่บังเอิญว่าเขามีบรรจุรายชื่อจีนเข้าไปด้วย แสดงว่าเขาก็แอบยกเว้นให้จีนอยู่เหมือนกันนะครับ คือเราก็ไม่ได้อยากจะกระทบกระเทียบอะไรแต่ลองคิดดูถึงตามเหตุผลแล้วกันเอาบอกแล้วว่าลูกค้าจีนเนี่ยมีจำนวนถึง1ใน4ของนักท่องเที่ยวทั้งหมดแต่น่าแปลกไหมล่ะแม้กระทั่งลูกค้าจำนวนมากขนาดนี้เนี่ยไม่รู้นะคืออยากจะหากินกับเรื่องของค่าวีซ่า on arrival หรือยังไงก็คือเขาไม่มีฟรีวีซ่ามาเที่ยวประเทศของเราถึงแม้ว่าเขาจะมาเที่ยวเราเยอะขนาดนี้ลองนึกภาพตามนะว่าคือบังเอิญคนไทยเนี่ยไปเที่ยวยุโรปยังน้อยอยู่นะจริงๆแล้วอ่ะคือประมาณ 80% ของนักท่องเที่ยวในยุโรปทั้งหมดคือยุโรปเที่ยวยุโรป แต่ถ้าเกิดลองนึกภาพว่าถ้าคนไทยไปเที่ยวยุโรปกันเยอะมากปีนึงเป็นแบบ10ล้านคนหรืออะไรเงี้ยเอาไม่ทั้งถึง10ล้านอ่ะหลายล้านคนอ่ะปัจจุบันรู้สึกจะแค่หลักแสนเท่านั้นต่อปีใช่ไหม ถ้าไปเที่ยวกันเยอะขนาดนั้นแล้วยุโรปยังให้เราขอวีซ่าอยู่อีกเนี่ยเราก็ต้องไม่ค่อยพอใจใช่ไหมแต่อันนี้คือคนจีนมาประเทศของเราเนี่ยยังต้องขอวีซ่า on arrival คือถ้าออฟจำไม่ผิดนะถ้าจำผิดขออภัยจะอยู่ได้แค่14วันเท่านั้นเหมือนแบบจงใจให้เขาอยู่น้อยอ่ะแล้วก็ต้องมีค่าวีซ่าอีกประมาณ 2,000 นะถ้าจำไม่ผิดนะ นี่ก็คือสิ่งที่ซ่อนอยู่นะครับซึ่งคนในประเทศเนี่ยไม่ทันได้คิดและคงจะไม่ได้ยอมคิดอะไรเพราะว่าไม่ค่อยได้ไปต่างประเทศกันมากนัก คือวุ่นวายกับการใช้ชีวิตก็แทบแย่แล้วหรืออะไรอย่างเงี้ยนะ ซึ่งมันเป็นผลพวงจากการบริหารประเทศนั่นแหละ ครับตามข่าวนี้เดี๋ยวลงไว้ใต้วิดีโอนะครับก็ตอนนี้ คนจีนนะครับ สามารถกลับไปเที่ยวยุโรปได้แล้วใน อีกไม่นานนะครับ เพราะว่าภาคการท่องเที่ยวของยุโรปกับของจีนนะครับก็ได้คุยกันแล้วถึงความเป็นไปได้นะครับที่จะโปรโมทซึ่งกันและกัน นะครับการท่องเที่ยวของประเทศเราก็ไปคุยกับเขานะครับเพียงแต่ว่าไปขายฝันเอาไว้ก็คือเขาพูดเองในข่าวอ๊อฟก็เคยมีข่าวนี้ก็คือ hard sell คนจากในกลุ่มของจีนทั้งหมดน่ะไม่ว่าจะเป็นแผ่นดินใหญ่หรือมาเก๊าฮ่องกงไต้หวันคือเราไป hard sell เขาไปหมดแล้วคือประมาณว่า book first travel later อะไรอย่างเงี้ยจองก่อนเที่ยวทีหลังแล้วเมื่อไหร่จะได้มา โอ้แล้วก็ยุโรปเนี่ยเขาก็ไปจัดงานในประเทศจีนนะครับก็คือจะ เชิญชวนให้คนจีนกลับมาเที่ยวยุโรปนั่นแหละชื่อว่า ยุโรป Virtual Travel Trade Show จัดไปแล้วตั้งแต่ 19 ถึง 23 เมษายน แสดงว่าเอาจริง ก็คืองานนี้มีบริษัทในยุโรปออกไปออกบูธถึง 127 ราย ก็คือมันจะมีทั้งส่วนที่ตกลงกับลูกค้ารายใหญ่ก็คืออย่างเช่นไปจัดงานประชุมอะไรกันที่ยุโรปใช่ไหมแล้วก็ส่วนที่เปิดให้กับสาธารณะก็คือ New Horizon Forum ก็คือมีการประชุมร่วมกันระหว่าง 20 บริษัทชั้นนำทั้งจากของจีนแล้วก็ของยุโรปที่น่าจะเป็นเกี่ยวกับการท่องเที่ยวว่ามาคุยกันถึงอนาคตการท่องเที่ยวจีนในยุโรป ก็มีธีมใหญ่ๆทั้งหมด3ธีมธีมแรกก็คือ Nature and Outdoors แล้วก็ธีมที่2 Creative City และธีมที่3คือ History จะว่าไปแล้ว สำหรับของประเทศเรานี่เท่าที่นึกๆดูแล้วเขาไม่เคยมาโปรโมทเรื่องการท่องเที่ยวนะ คือมีแต่เรานี่แหละอยากจะไปเที่ยวเขาเองแต่เขาไม่เคยมาโปรโมทนะ นึกถึงว่าญี่ปุ่นนั่นแหละมาโปรโมทการท่องเที่ยวในประเทศไทยเยอะก็คือมาทั้งทางตรงทางอ้อมใช่ไหมทางอ้อมก็คือพวกหนังการ์ตูนต่างๆอันนั้นอ้อมมากแล้วก็อ้อมน้อยหน่อยก็คือพวกนิตยสารที่แจกฟรีทั้งหลาย แล้วก็ตาม magazine หรือเว็บไซต์ต่างๆที่มีแต่ข่าวญี่ปุ่นญี่ปุ่นอะไรเงี้ยแต่ของยุโรปไม่เคยนะ เอาเป็นว่ามันแสดงให้เห็นว่าเขามองว่ามันจะสามารถเปิดได้การที่มีการคุยกันแสดงว่าเขาก็จะเปิดจริงในช่วงซัมเมอร์นี้แน่ๆในช่วงซัมเมอร์นี้ทั้งที่ช่วงของฤดูหนาวเขาก็พุ่งอยู่ใช่ไหมแต่เขาก็ยังมองว่ามันจะเปิดได้แน่ๆเลยไปคุยกันไว้แล้ว คือผลจากการประชุมนี้มันแสดงให้เห็นว่าตอนนี้ผู้คนทั่วโลกนะ หรือแม้กระทั่งยุโรปหรือจีนที่เขามาคุยกันเนี่ยก็กระตือรือร้นที่จะผ่านไอ้โคโรนาไวรัส pandemic นี้ไปให้ได้ นะไม่เหมือนกับของเราที่ณ ตอนนี้มัวแต่โต้คลื่นกันอยู่โต้คลื่นก็หมายความว่าหมายถึงแล้วโควิดระบาดระลอกใหม่อะไรเงี้ยก็เรียกว่า wave 1 wave 2 wave 3ใช่ไหมเราก็เลยเรียกว่าโต้คลื่นเราก็ยังสารวนกับการโต้คลื่นกันไม่จบไม่สิ้น แล้วก็ถึงแม้ว่า wave 3นี้จะจบก็อาจจะมี wave 4 wave 5ในขณะที่โลกนี้เขากำลังจะออกจากการแพร่ระบาดแล้วเขากำลังจะฟื้นตัวแล้วแต่ของเราคือยังล้าหลัง ในนี้มีตัวแทนการท่องเที่ยวจากทั้งสเปนแล้วก็อิตาลีเนี่ยเขาก็คุยกันว่าอนาคตการท่องเที่ยวในยุโรปว่าอาจจะเที่ยวกันเป็นกลุ่มที่เล็กลง ซึ่งจะทำให้ได้ สามารถเจาะลึกในจุดการท่องเที่ยวที่น่าสนใจมากขึ้น แล้วก็ได้ประสบการณ์การท่องเที่ยวที่ดีขึ้น นั่นก็หมายความว่าอนาคตของการเที่ยวแม้กระทั่งทัวร์ก็ตามเนี่ยมันน่าจะเป็นกลุ่มที่เล็กลงหรือเปล่า เพราะว่ายังไงก็ต้องกังวลกับการแพร่ระบาดของโควิดใช่ไหมก็นึกถึงภาพว่าสมัยก่อนที่ไปกันเป็นรถทัวร์คันหนึ่ง40-50 คนหรืออะไรอย่างเงี้ย ซึ่งมันก็อัดกันมากอ่ะใช่ไหมแล้วทีนี้ในช่วงเวลานี้แม้แต่การมานั่งอยู่ใกล้ๆกันคนจำนวนเยอะๆเราก็ต้องระแวง ไม่ใช่ระแวงเพราะกลัวโควิดนะส่วนใหญ่นะแต่ระแวงเพราะว่าอยู่ใกล้ๆกันแล้วถ้าติดขึ้นมานี่ยังไงอ่ะอดกลับหรือว่ากลับไปก็ต้องกักตัวอีกหรืออะไรเงี้ย ถ้าตามข่าวนี้คือเขาเอาจริงแน่ๆเกี่ยวกับการที่อยากจะให้คนจีนกลับไปเที่ยวแต่ว่า challenge ความเสี่ยงอย่างหนึ่งก็คือทางยุโรปเองนั่นแหละที่จะ speed การฉีดวัคซีนได้เร็วแค่ไหนถ้าเกิดยิ่งเร็วเท่าไหร่ก็ยิ่งคนจีนก็ยิ่งกลับไปเที่ยวยุโรปได้เร็วยิ่งขึ้นกว่าเดิม แล้วก็มีข่าวเสริมที่2นะครับเพราะอันนั้นมันสั้นไปนิดนึงก็คือยุโรปเนี่ยEU ก็คือพี่ใหญ่ของออฟเนี่ย European Union เขาก็พยายามบอกสมาชิกว่าให้เปิดพรมแดนให้กับประเทศที่3คือประเทศนอกยุโรปที่ฉีดวัคซีนแล้ว เราต้องมาดูในข่าวนี้ว่าเขาจะให้พิเศษยังไงนะครับคือการที่ได้ฉีดวัคซีนแล้วก็หมายความว่าการเข้าสู่ประเทศของเขาเนี่ยไม่ควรจะต้องแม้แต่ตรวจโควิดหรือว่ากักตัวเลยด้วยซ้ำอะไรเงี้ย แล้วก็ที่ผ่านมาคือยุโรปเนี่ยถือว่ายังปิดอยู่นะ เพราะว่าจริงๆแล้วคือมีรายชื่อเริ่มต้น15ประเทศที่เรียกว่าประเทศปลอดภัย รวมทั้งมีไทยอยู่ในนั้นด้วยไทยเราโชคดีมากซึ่งตอนนี้เหลือแค่7ก็มีทั้งจีนและไทย ยังอยู่ในรายชื่อนั้นอยู่แต่ไทยก็เสี่ยงจะโดนถอดออกใช่ไหมแต่ตอนนี้คือเขาจ้องจะเปิดให้กับ ทุกประเทศ เฉพาะคนที่ฉีดวัคซีนแล้วที่สามารถเข้าสู่ยุโรปได้ก่อนหน้านี้คือถ้าประเทศอื่นนอกจากผู้โชคดีซึ่งมีเราบังเอิญมีประเทศไทยอยู่ด้วยเนี่ยประเทศนอกจากรายชื่อพวกนั้นเนี่ยก็คือจะเข้าได้เฉพาะคนจำเป็นก็คือคนทำงานหรือครอบครัวหรืออื่นๆแต่ว่าท่องเที่ยวเยี่ยมเยียนไม่ได้แน่ๆแต่ตอนนี้คนฉีดวัคซีนจากทุกประเทศ อาจจะสามารถเข้าสู่ยุโรปได้ เพราะว่า EU กำลังพยายามผลักดันอยู่นะครับ เนี่ยครับจากย่อหน้านี้ก็คือทาง European Commission พยายามผลักดันอยู่นะครับให้ทางประเทศสมาชิกเนี่ยเปิดรับประเทศที่3คนที่ได้ฉีดวัคซีนแล้ว สำหรับ non essential purpose สำหรับจุดประสงค์ที่ไม่จำเป็นอย่างเช่นการท่องเที่ยวพักผ่อนหรือการเยี่ยมเยียนเนี่ยถือว่าไม่จำเป็นใช่ไหม ก็เขาก็จะอนุญาตแล้วสำหรับการเดินทางพวกนี้ถ้าฉีดวัคซีนแล้ว ทำไมข่าวนี้มันจึงพิเศษสำหรับเราเพราะว่าเรายังไม่ได้ฉีดนั่นเอง ถ้าเราฉีดวัคซีนแล้วแถมเรายังเข้าสู่เขาได้อยู่แล้วด้วยตั้งแต่แรกเนี่ยก็ไม่ได้พิเศษอะไรแต่ตอนนี้เรายังไม่ได้ฉีดไงแล้วถ้าเกิดว่าเราโดนถอดออกจาก safe country ประเทศปลอดภัยเมื่อไหร่เนี่ยแล้วเรายังไม่ได้ฉีดวัคซีนอีกเนี่ยคือไทยนี่จะกลายเป็นประเทศล้าหลังทันทีเลยนะจาก ผู้โชคดีโดยบังเอิญกลายเป็นผู้ล้าหลังเพราะยังไม่ได้ฉีดวัคซีนกันเลยหมายถึงคนอายุน้อยนะครับ อ๋อแต่เขาก็ไม่ลืมนะครับว่าไม่ได้เฉพาะต้องฉีดวัคซีนนะถ้าเป็นประเทศที่สถานการณ์โควิดไม่ร้ายแรง อย่างของไทยก่อนหน้าเวฟ3แต่ตอนเวฟ3นี้เราลุ้นกันทุกวัน ประเทศที่โควิดไม่แพร่ระบาดไม่เยอะหรือทุกประเทศที่คนฉีดวัคซีนแล้วก็จะให้เข้า คือฉีดวัคซีนแล้วประเทศไหนก็ได้หรือถ้ายังไม่ฉีดวัคซีนก็คือประเทศที่การระบาดไม่เยอะเท่านั้นคือมันเป็นเป้าหมายของเขาแล้วนะครับ คือเขาเริ่มคุยตั้งแต่3พฤษภาแล้วที่จะฟื้นฟูการเดินทางของโลกใบนี้กลับคืนมา ในขณะที่ของประเทศเราก็คือกำลังล้าหลัง คือตอนนี้ยุโรปเขาก็กำลังมีการผลักดันเรื่องของใบรับรองการเดินทางใช่ไหมก็คือที่เราเคยนำเสนอกันไป Digital Green Certificate ซึ่งได้เคยออกข่าวไปก่อนแล้วว่าเขาไม่ได้ทำออกมาเพื่อบังคับว่าต้องฉีดวัคซีนเท่านั้นแต่เหมือนเป็นการอำนวยความสะดวกว่าถ้าคุณฉีดวัคซีนหรือคุณตรวจโควิดแล้วหรือคุณฟื้นฟูจากโควิดก็จะสามารถเดินทางได้ง่ายขึ้นคือไม่ต้องโชว์กระดาษเป็นใบๆแล้วเขาก็พยายามจะทำให้กับคนจากประเทศที่3ด้วย อันนี้ไม่แน่ใจว่าทำยังไงนะเหมือนกับว่าอย่างของเราเนี่ยเราก็มีใบรับรองใช่ไหมแต่ว่าใบรับรองของเราเนี่ยมันจะน่าเชื่อถือในสายตาเขาหรือเปล่าคือแต่ที่แน่ๆคือถ้าไม่มีการฉีดวัคซีนเนี่ยก็ยังคงใช้การตรวจโควิดแทนกันได้อยู่นะครับแต่ถ้าเกิดว่าฉีดกันไปเยอะแล้วเนี่ยต่อไปคงจะเอาแต่ว่าต้องมีใบฉีดวัคซีนอย่างเดียวนั่นแหละ ก็ตอนนี้มาตรฐานกลางคือ Digital Green Certificate เนี่ยยังคงไม่ออกมาฉะนั้นในตอนนี้ประเทศสมาชิกต่างๆก็คือต้องพิจารณาใบรับรองของประเทศนอกยุโรปเอาเองว่าน่าเชื่อถือแค่ไหน ไม่รู้ของไทยน่าเชื่อถือหรือเปล่าเนาะ แล้วก็ EU ยังบอกอีกว่าถ้าประเทศที่3เขามีใบรับรองการฉีดวัคซีนแล้วเนี่ยไอการที่เรียกร้องการตรวจโควิดหรือการที่ กักตัวเนี่ยก็คือต้องเลิกไปด้วยอ่ะคือหมายความว่าทางคนที่ EU ซึ่งเป็นองค์กรที่มีหน้าที่กำหนดนโยบายเนี่ยเขาเรียกร้องให้สมาชิกทำฉะนั้นต่อไปเราคงได้เห็นว่าใครที่เข้ายุโรปโดยที่มีใบรับรองการฉีดวัคซีนแล้วเนี่ยก็ไม่ควรจะต้องตรวจโควิดให้เปลืองใช่ไหมค่าตรวจโควิดก็แพงหรือไม่ควรต้องกักตัวสำหรับบางประเทศที่ยังเล่นกักตัวอยู่อย่างเช่นอิตาลีหรือว่านอร์เวย์อะไรเงี้ยหรือเดนมาร์ก หรือบางทีตอนนี้ก็มีฟินแลนด์นะครับเดี๋ยวกักเดี๋ยวไม่กัก แล้วก็พยายามจะให้มีการกำหนดเกณฑ์ใหม่สำหรับว่าประเทศที่3ที่จะเข้าเนี่ยต้องมีเกณฑ์ไม่เกินเท่าไหร่ถึงจะสามารถอนุญาตให้เข้าได้ ไม่แน่ใจว่า ต้องเข้าเกณฑ์แล้วก็ต้องฉีดวัคซีนถึงจะได้หรือยังไงนะครับแต่ต้องย้ำอีกทีนึงที่พูดทั้งหมดนี้ไม่เกี่ยวกับไทยเพราะไทยได้รับการยกเว้นอยู่แล้วแต่ถ้าไทยโดนถอดออกเมื่อไหร่นี่แหละเราคงต้องมาให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องนี้ ในนี้เขาก็มีพูดถึงเหมือนกันนี่ไงตอนในขณะที่ณตอนนี้นะการเดินทางที่ไม่จำเป็นเนี่ยก็ถูกอนุญาตให้กับแค่7ประเทศเท่านั้นที่ระบุว่าสถานการณ์การแพร่ระบาดเนี่ยมันปลอดภัยซึ่งมีผู้โชคดีไทยแลนด์อยู่ด้วย ครับก็ขอให้จากที่ออฟเคยคำนวณคร่าวๆว่าคือเกณฑ์ของเขาตอนนี้นะครับณตอนนี้นะก็คือไม่เกิน25คนต่อประชากร 100,000 ในช่วง2สัปดาห์ที่ผ่านมาหมายถึงว่าที่ถือว่าปลอดภัยนะ แต่ถ้าเกิดเกิน25แต่ไม่เกิน50ถือว่าอยู่ในเกณฑ์จับตามองถ้าเกิดเกิน50ก็ถือว่าไม่ปลอดภัยแล้วฉะนั้นตอนนี้ไทยแลนด์อยู่ประมาณ30กว่าต่อประชากร 100,000 ฉะนั้นก็เลยต้องมาลุ้นกันต่อว่าอย่าให้ตัวเลขมันเกินสัก 2,400 ติดต่อกันหมายถึงคนติดเชื้อรายใหม่นะครับเกิน 2,400 ติดต่อกัน14วันถ้ายังไม่เกินเราก็ยังวางใจได้ แต่ตอนนี้การติดเชื้อของทางยุโรปเองเขาก็มากกว่าเราอยู่เขาก็อยู่ที่เฉลี่ย420 ยังเยอะยังเยอะฉะนั้นยังเล่นตัวมากไม่ได้ยังเล่นตัวมากไม่ได้แต่ว่าถ้าสถานการณ์ทั้งทวีปดีขึ้นเมื่อไหร่เนี่ยหวังว่าเขาคงไม่เล่นตัวนะตอนนี้เขายังเล่นตัวมากไม่ได้ ทั้งหมดที่ว่ามานี้ก็คือสิ่งที่เขากำลังประชุมกันอยู่แล้วเราก็ค่อยมาดูกันอีกทีหนึ่งว่าหลังจากนี้เขาจะกำหนดนโยบายอะไรกันออกมานะครับตอนนี้อยากให้เพื่อนๆที่อยู่ยุโรปนะครับหรือคนที่ได้มีโอกาสไปยุโรปช่วงนี้ก็ช่วยกันแชร์นิดนึงว่าสถานการณ์เป็นยังไงกันบ้างในคอมเมนต์ใต้วิดีโอของเราวันนี้ก็ขอบคุณที่รับฟังนะครับ